ก็ต้องคิดว่าเหมือนเขาเป็นแฟน เราต้องใส่ใจกับเขาช่องเดียว เราต้องพูดถึงแต่เขาไม่ได้แบบเหมือนใช้เขาหาเงินอย่างเดียว แต่ว่าต้องดูแลมีส่วนร่วมคลิกไลค์ตอบแชร์อะไรอย่างเงี้ย คือก็ต้อง treat เหมือนเป็นแฟนคนหนึ่ง <laughs> คิดแบบนี้จะรู้สึกง่ายกว่า หวานว่าอัลกอริทึมมันก็จะดัน เพราะมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราสนใจในตัวแอปของมัน หวานหวานอรุณภาพาณิชจรูญนะคะ หวานก็เคยเป็นนักแสดงช่อง 3 พิธีกรสีสันบันเทิง และปัจจุบันก็เป็นครีเอเตอร์ในด้าน Automobile Sport แล้วก็ Wellness ค่ะ
จากการที่เราเป็นนักแสดงอยู่ดีๆ เราทำไมถึงสนใจการมาเป็น content creator ครับ
หวานว่ามันมาเอง คือไม่ได้ force แต่ว่าอาจจะด้วย timing จริงงานที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือพิธีกร เพราะมันได้ create ความเป็นตัวตน ทีเนี้ยหวานว่าพอมันเป็นพิธีกรมาเรื่อยๆอะเวลาเราได้ไปที่ที่มันแบบ unseen หรืออะไรที่เราอยากจะหยิบขึ้นมาแบบทุกคนอีหินนี่มันคืออะไรแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นอยากทำคอนเทนต์ไปในตัว แล้วพอมันมาเรื่อยๆปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าเอ้ยสนุกดีเนาะ คือตอนแรกอะไม่ได้มีคำว่าแบบ influencer หรือ content creator ในหัว แค่รู้สึกว่าอยากจะบอกต่อ อยากจะแชร์ อยากจะ present แล้วมันก็มาเอง ตอนนี้ก็เลยบอกว่าโอเค I am a creator <laughs> เป็นโดยปริยายอย่างเงี้ยค่ะ
วันแรกที่เรามาเริ่มเป็นครีเอเตอร์แบบจริงจังเลย มีอุปสรรคอะไรบ้างอะครับช่วงแรก
จริงๆช่วงแรกไม่ได้ลง แฟนคลับไปเจอ หวานว่าจุดที่ทำให้หวานมาเป็นครีเอเตอร์ตอนแรกมันเริ่มจากจักรยาน ที่ตอนนั้นก็ถ่ายละครอยู่ด้วย แล้วก็แฟนคลับเจอเราปั่นจักรยาน อยู่ๆไปเจออยู่บนยอดเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาเห็นเราเขาบอกอุ้ยคุณหวานทำได้ ผมก็ต้องทำได้ พ่อผมก็ต้องทำได้ มันเลยกลายเป็น inspiration โดยปริยาย หวานก็เลยเริ่ม create แล้วแบบว่าเอ้ยวันนี้บอกดีกว่าว่าไปปั่นที่ไหนระยะทางเท่าไหร่หวานกินอะไรบ้างเริ่มแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนแชร์ข้อมูล ในตอนแรกยังไม่ได้คิดว่าต้อง create อะไรมาก แต่พอมันเริ่มมีทั้งวิดีโอภาพนิ่ง มันก็เลยทำให้เราแบบอยากจะสร้างสรรค์มันมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นจุดที่เหมือนมันมาเองเหมือนกัน แต่อุปสรรคแรกๆ ก็อาจจะเป็นความที่อยู่กับตัวเอง ไม่ได้คิดว่าจะ create อะไรเยอะ อันนี้เป็นอุปสรรคแรก แต่พอเราเริ่มแบบว่าโอเค มันคือแค่การแชร์ บอกต่อและสนุกกับมัน ไม่เครียดกับมัน ไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะแชร์อันนี้ดีไหม หรือแบบอันนี้มันถูกต้องหรือเปล่า หรือคนจะรู้สึกว่าเราแปลกไหมอย่างเงี้ย เพราะว่าหวานกลัวคนไปทำแล้วมันแบบผิดหรือเขาเดือดร้อน ก็จะเป็นที่ตัวเองซะมากกว่า
ตอนแรกเราเป็นนักแสดงมีคนมาถ่ายให้เรา แต่พอเป็น
ค่ะ
content creator เราต้องมาถ่ายเองตัดเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ยากเลยเหรอครับสำหรับคุณหวาน
ค่ะ ตอนแรกๆก็ยากนะคะ แต่ตอนหลังๆ คือหวานว่าเป็นเพราะหวานเป็นพิธีกรมาก่อนมันก็เลยทำให้เราพอจะรู้สคริปต์ในหัว
อือหือ
หวานว่ายากการแข่งขันกับเวลามากกว่า เพราะว่าเราทั้งถ่ายด้วย แล้วก็ต้องตัดด้วย แต่ตอนนี้ก็มีทีมค่ะ พอที่จะส่งให้เขาได้บ้างให้เขาทำ แต่บางอันที่หวานซีเรียสเพราะว่าหวานไปเอง หวานไปอะไรเงี้ย หวานก็จะตัดเอง เพราะหวานอยาก deliver สิ่งที่เจ้าของแบรนด์เขาพูด หรือว่าสิ่งที่หวานทำหวานหยิบมาอีชิ้นนี้มันมีความสำคัญ เขาอาจจะไม่รู้ก็อาจจะข้ามมันไป
ผมเห็นคุณหวานทำคอนเทนต์เยอะมากเลยครับตัวตนของคุณหวานจริงๆเป็นยังไงอะครับ
หวานว่าหวานชอบความ สนุกที่ไม่อยู่นิ่ง แต่ต้องปลอดภัย สนุกสำหรับตัวเราแล้วลองแชร์ไป เอ้ยอยากลองทำไหม แต่ถ้าทำต้องระวัง 1 2 3 4 นะคะ ประมาณเนี้ยฉะนั้นตัวตนน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า ชอบท่องเที่ยว ชอบเดินทาง ชอบออกแรง กล้าที่จะลองอะไรใหม่ ๆ
แล้วคุณหวานมีวิธีหรือกลยุทธ์ยังไงครับทำให้ช่องตัวเองเติบโตแล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม
ดู feedback จากแฟนๆค่ะ อย่างแรกคือเราลองทำสิ่งที่เราชอบและสนใจก่อน แล้วพอดู feedback จากแฟนๆปุ๊บอะเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อฐานแฟนคลับเราชอบประมาณนี้ เราอาจจะลอง explore อะไรใหม่ๆ แล้วพอโยนเข้าไป อ้าว feedback ไม่เหมือนเดิม แต่ก็มีบางอันที่หวานชอบหวานก็ยังทำอยู่นะ ก็คือเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ไหนจะอัลกอริทึมซึ่ง <laughs> ซับซ้อนขึ้นทุกปีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เรียนรู้กันไปค่ะ
เวลาเจอ feedback แย่ๆหรือว่า feedback ที่ไม่ตรงกับเจตนาที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกอะครับคุณหวานหวานทำไงอะครับ
ค่ะ ตอนนี้ตอบได้ว่ามี 2 อย่างก็คือรับรู้แล้วก็เพิกเฉยกับปรับปรุง คือถ้ามัน feedback ที่เป็นจริง เช่น หวานพูดผิดแล้วมีคนว่าหวานก็จะอ๋อขอโทษนะคะอ่ะแล้วเราก็ปรับปรุงคราวหน้าเราก็ต้อง double check แล้วหรือ triple check แล้วว่ามันถูกหรือเปล่า แต่ถ้าเป็น feedback อย่างเช่นแบบอะไรที่เป็นความคิดเห็นของเขาอะว่าแบบไม่เห็นจะดีเลยครับ อันนี้ผมว่าเราก็แบบอ๋อค่ะ ก็คือรับฟังเฉยๆเพราะว่ามันไม่มีทางที่คนคนนึงจะชอบได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คืออะอย่างน้อยเรารู้ว่าอ๋อสงสัยเขาไม่ชอบประมาณนี้ แต่เขายังติดตามเรานะ ก็ถือว่า benefit กับเราก็แบบรับรู้ว่าเออประมาณนี้ไม่โอเค เขาอาจจะไม่ชอบ แต่ก็ไม่ได้เอามา serious
ทำคอนเทนต์เยอะๆเคยรู้สึกหมดไฟไหมครับ
มีค่ะ เหนื่อย หมดไฟตัน คิดไม่ออก ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะได้ทีละคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมดไฟเหมือนกันใช่
แล้วทำยังไงอะครับ
พักนิดนึง แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เรามีเนาะ ถ้าเอาส่วนตัวเลยอะคือไปทะเล ชอบไปปล่อยจอย มองทะเล เพราะว่ากว่ารู้สึกว่าพอไปอยู่แวดล้อมด้วยน้ำทะเลเราแบบจริงๆเราเล็กนิดเดียวเองอะเทียบกับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ จริงเราก็เป็นแค่ปัญหาเล็กๆ ปัญหาของเราคือเล็กมาก มันก็จะเป็น feel ที่แบบรู้สึกดีขึ้นกลับมาก็เหมือนไปเติมพลัง แต่ถ้าเวลาน้อยมากๆก็คือเข้ายิมเลยค่ะ ให้มันรู้ว่าแบบคิดว่าหมดไฟเหนื่อยแล้วหรอ เข้ายิมเหนื่อยกว่า <laughs> เข้ายิมนี่ทรมานกว่านะ หายใจจะไม่ทัน heart rate สูงอะไรแบบเนี้ยไป twist เป็นด้านนั้นซะมากกว่า
คุณหวานว่าครีเอเตอร์ในยุคปัจจุบันนี้ยังเป็นอาชีพที่ยังน่าสนใจอยู่ไหมครับ
ค่ะ น่าสนใจนะคะหวานว่า creator น่าสนใจ creator เนี่ยมันตีความได้หลายแบบในส่วนตัวของหวานนะ creator มันเหมือนเป็นอุปนิสัยอย่างหนึ่งที่อยู่ในตัวค่ะ คือบางคนอาจจะเป็น creator แต่ไม่ได้ทำช่องก็ได้ อยู่หลังช่องก็เป็น creator เพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นสิ่งที่ยังอยู่ยาวๆไหมหวานว่ามันยังอยู่ไปอีกยาว แต่แค่ว่ารูปแบบมันจะออกมาเป็นแบบไหนค่ะ
จากครีเอเตอร์ครับมาสู่ธุรกิจ
ค่ะ
Restart 24 ได้ยังไงครับ
ค่ะ จบ Master of Science Anti-Aging ค่ะ ที่ธุรกิจบัณฑิต เรียกสั้นๆว่าจบโท Anti-Aging หวานกับเพื่อนนะคะ ลองดูว่า เอ๊ะ เราชอบแนวไหน ตอนแรกเป็นโซนอาหาร แต่พอประเมินดูแล้วเราสู้รายใหญ่ไม่ได้ ในระยะยาว เราสายป่านยาวไม่เท่าเขา กำลังการผลิตเราไม่เท่าเขา อาจจะได้แต่ Product กับ Passion แต่ว่า Margin ในการ maintain ให้มันอยู่รอดไปอ่ะมันน้อยก็เลยไม่ทำแต่กายภาพเนี่ยเป็นอะไรที่หวานคุ้นเคยมาตั้งแต่ตอนที่หวานแบบ train กีฬาด้วย ตั้งแต่เด็กๆแล้วอะปัจจุบันคนอาจจะกายภาพนวดเหมือนกันไหมอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆมัน educate ได้นะ มันน่าสนใจแล้วมันช่วยให้คนหายเจ็บ แล้วของหวานก็คือเป็นแนวแบบไม่ได้ใช้คนอย่างเดียว คือเป็นเครื่องด้วย ซึ่งนวัตกรรมปัจจุบันมันแบบว้าวดี แล้วหวานว่าสิ่งที่เราซื้อไม่ได้คือเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีเครื่องที่ปลอดภัยและทำให้คุณหายเจ็บได้ในระยะเวลาอันสั้นน่ะหวานว่า work
การที่เรามีธุรกิจแล้วเราเคยเป็นครีเอเตอร์มาก่อนนะครับ เราใช้การเป็นครีเอเตอร์ช่วยอะไรในธุรกิจได้บ้างอะครับ
ค่ะ ก็คิดว่าเป็นเรื่องช่องทางนะค่ะ เพราะว่าจากที่หวานปูมาเรื่องจักรยานแล้วก็มาสู่เรื่องกายภาพอ่ะก็คือ sport injury การบาดเจ็บจากกีฬา หรือแม้กระทั่งขับรถ เพราะว่าคนที่ไม่ได้ lower back แข็งแรงอ่ะก็ปวดหลังล่างนะ ขับรถยาวๆ 5 วัน 10 วันหรืออะไรเงี้ยจากภาคกลางไปเหนือหรือกลางไปใต้อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีอาการเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ พวกคอบ่าไหล่หลังล่าง มันก็เขาเรียกว่าสอดคล้องกัน มันก็เลยจะเป็นส่วนที่ทำให้ลิงก์ได้กับสิ่งที่เราทำอยู่
ในยุคนี้ครับอัลกอริทึมเปลี่ยนแปลงบ่อยมากแล้วเทรนด์โลกเปลี่ยน
อัลกอริทึมก็ปวดหัวแล้วค่ะ <laughs> ใช
ไวมากๆใช่ไหม ครั่บในฐานะครีเอเตอร์เราปรับตัวยังไงดีอะครับ
เรียนรู้ตลอดเวลา คือก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆ ที่เป็นทั้งนักแสดงทั้งครีเอเตอร์ทั้งอะไรแบบเนี้ยก็จะแชร์กัน ก็ต้องคิดว่าเหมือนเขาเป็นแฟน เราต้องใส่ใจกับเขาช่องเดียว เราต้องพูดถึงแต่เขา เราต้องดูแล เราไม่ได้แบบเหมือนใช้เขาหาเงินอย่างเดียว แต่ว่าต้องดูแลมีส่วนร่วมคลิกไลค์ตอบแชร์อะไรอย่างเงี้ย คือก็ต้อง treat เหมือนเป็นแฟนคนหนึ่ง อันนี้เขาคิดแบบเนี้ยจะรู้สึกง่ายกว่า อย่างเงี้ยหวานว่าอัลกอริทึมมันก็จะดัน เพราะมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราสนใจในตัวแอปของมันอย่างเงี้ยค่ะ
จากวันแรกที่เป็นครีเอเตอร์จนถึงวันนี้ครับคุณหวานหวานเริ่มมากี่ปีแล้วอะครับ
ค่ะ น่าจะตั้งแต่ตอนเล่นละครเรื่องแรก น่าจะประมาณ 22 23 มันมาจากเหมือนเรายังเป็นนักแสดงแล้วเราปั่นจักรยานด้วยแล้วเป็นงานอีเวนต์ พออีเวนต์เขาก็อยากให้เราแชร์ เฮ้ย บริษัทเขาทำ product อะไรแชร์อะไร
ครับ
activity อะไร ก็เป็นแบบนั้นนะคะมา มันก็เลยคู่กันมาเป็นอีเวนต์กับการโพสต์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนหวานว่าชัดสุดน่าจะช่วงแบบก่อนโควิดนิดๆที่เริ่มเป็นรีวิว จนโควิดนี่คือที่สุดของความรีวิวยอดดีมาก ขนาดปั่นจักรยานแล้วหวานมีเทรนเนอร์ที่มันปั่นอยู่ที่บ้านนะคะไลฟ์นี่คนดูแบบ4 5 6 หมื่น ถามว่าได้เงินจากตรงนั้นไหมก็มีเรื่อง Product เรื่องอะไรเข้ามาค่ะก็ถือว่าได้เงินเหมือนกัน ก็ใช้คำว่าตั้งแต่เริ่มเริ่มก็มาแล้วอะค่ะ ก็ต้องอาจจะขอบคุณในความที่เราเป็นนักแสดงมาก่อน มันก็เลยมาพร้อมกับการโชว์ตัวการแชร์การอะไรแบบเนี้ย
สิ่งที่ภูมิใจที่สุดจากการเป็นครีเอเตอร์เลยอะคืออะไรครับ
ส่วนตัวก็คิดว่าเป็นครีเอเตอร์น้ำดีนะ คือเป็น edutainment เคยมีบางช่วงที่อาจจะลองสิ่งที่ตามกระแส ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ว่าพอมาทำสัก 2 3 4 อันติดๆกันนะเราเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเรา แล้วก็ฝืน แล้วก็ฝืด ยกเว้นเป็นละครคุณธรรมไปเลยเล่นไปเลยให้มัน fake ไปเลย อย่างเงี้ยให้รู้เลยว่าแบบตัวจริงไม่ใช่แบบนี้ก็จะโอเค แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือน present ความเป็นตัวตน แต่ต้อง twist ให้มันสนุกขึ้น ไม่น่าเบื่อ เพราะขนาดเราเราก็ไม่อยากดูอะไรที่น่าเบื่อ แล้วก็เป็น feedback ที่แฟนๆ พูดด้วย เหมือนเขาก็จะรู้สึกว่าแบบอ่ะหวานอาจจะมีหลุดพูดอะไรที่แบบมันดูเมามันบ้าง แต่ว่ามันไม่เคยมีอะไรที่แบบโอ้โห ถึงขนาดสัตว์เลื้อยคลานออกมาแบบเต็มห้องอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นด้วย character หวานด้วย คนก็จะแบบว่าเออเนี่ยลูกเขาดูได้เพราะพี่หวานพูดคะขาพี่หวานพูดโอเค อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ภูมิใจ
แล้วบทเรียนสำคัญที่เราได้รับจากการเป็นครีเอเตอร์คือเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญที่สุดอะครับ
หวานรู้สึกว่าส่วนตัวหวานเนี่ยหวานจะมีเลเวลของความเป็นส่วนตัวกับสิ่งที่หวานจะ present ไป หวานก็ไม่ได้ present ความเป็นส่วนตัวแบบ zero เลยหรือแบบ private life ของหวาน คุณแม่หวาน ครอบครัวหวาน หรือเพื่อนที่สนิทมากๆ หวานก็ต้องถามเขาก่อนว่าแบบเธอสะดวกไหมออกข้างหน้าอะไรเงี้ยเพราะว่าหวานว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะแบบออกหน้ากล้องตลอดเวลา เพราะฉะนั้นหวานว่าตรงเนี้ยก็เป็นบทเรียนที่เรียนรู้กันไป รวมถึงกระแสที่มันมา เวลาเรารับมาปุ๊บอะเราต้องคิดก่อนแล้วว่ายาวๆมันได้ไหมกับ character เรา บางคนทำอาจจะแบบเฮ้ยตลกดี พอเป็นหวานทำแบบว่าเฮ้ยอันนี้มันผิดไม่รู้หรออย่างเงี้ยไม่รู้หรอว่ามันผิดกลายเป็นไม่ตลก เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับให้เข้ากับตัวเองกับ character ของเรากับสิ่งที่เราต้องการสื่อไปใน way นี้
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้วันแรกที่เป็นครีเอเตอร์เลยอยากบอกอะไรกับตัวเองครับ
อยากบอกตัวเองว่าให้วางแผนเป็นโครงสร้างกว่านี้จะได้ไม่เหนื่อยตอนนี้ <laughs> มันจะทำงานง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างในเรื่อง budget การวางต้นทุนอะไรเงี้ยด้วยความที่เป็นรถยนต์ด้วยค่ะพอเรื่องรถยนต์ปุ๊บมันไม่ใช่แค่แบบตั้งกล้องถ่ายแล้วไง หรือบางครั้งคนต้องการเห็น movement ของรถอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีรถอีกคันหนึ่งขนาบต้องมีอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น
มีโดรนด้วยมีรถอีกคันด้วย
มีโดรนใช่หวานก็รู้สึกว่าเนี่ยเรื่องการวางโครงสร้าง การมอง3ปี 5 ปี การ branding การคำนวณต้นทุน ช้าไปหน่อยในการที่จะวางแผนอะไรเงี้ยถ้า day one ได้ก็จะแบบวางไปเลย
แล้วมองหวานหวานในอีก3ปีถึง5ปีข้างหน้าไว้ยังไงบ้างอะครับ
คิดว่าไม่หยุดเป็น content creator แน่นอน แต่ way หรือเรื่องเนี่ยจะดูว่าเป็นแบบไหนบวกกับสุขภาพของเราหรือสิ่งที่ทำได้ในช่วงเวลานั้นๆน่ะเพราะว่าตอนนี้ปัจจัยมันตอบยากปัจจัยมันเยอะมากไหนจะโรคระบาดไหนจะ PM 2.5 ซึ่งหวานเป็นคน sensitive มาก มันก็เลยอาจจะต้องเลือก way ซึ่งตอนนี้ก็มีวางแผนไว้บ้างแล้วว่าเออเราจะดีลกับสิ่งเหล่านี้ยังไง อย่างรีวิวรถเมื่อก่อนที่ต้องพูดข้างนอกก็เริ่มแล้วว่าแบบสร้างโรงรถ indoor ไหมแล้วก็วางเครื่องฟอกอากาศไว้อะไรแบบนี้เพราะไม่งั้นเรากลายเป็นเราไปทำงานแล้วก็ป่วยแล้วก็ทำต่อไม่ได้ มันก็เป็นสิ่งที่ใช้คำว่าต้องเตรียมความพร้อมของเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ แต่หวานว่ายังไม่น่าไปจาก 3 อันนี้ก็คือทั้ง automobile sport แล้วก็ wellness wellness น่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะว่ายิ่งเราอายุเยอะขึ้นน่ะการเปลี่ยนแปลงมันเยอะ แล้วพอเราดูแลตัวเองดีปุ๊บคนก็อยากรู้เคล็ดลับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสัดส่วนที่แตกต่างกันไปค่ะ
สุดท้ายครับคนรุ่นใหม่ตอนนี้หันมาเป็นครีเอเตอร์ค่อนข้างเยอะมากคุณหวานหวานอยากบอกอะไรพวกเขาบ้างครับ
create content ที่ไม่ทำร้ายคนอื่น รวมไปถึงการเช็คข้อมูลเพื่อความถูกต้องอะไรเงี้ย เพราะเราก็จะได้ดูหนึ่งน่าเชื่อถือด้วยกับ 2 เราไม่ได้สื่อสารอะไรไปผิดๆ แล้วเดี๋ยวนี้เราไม่รู้ว่าคนที่เสพสื่อเราอายุเท่าไหร่ อาจจะมีเด็กที่ฟังหนเดียวแล้วก็จำเลยก็ได้ แล้วเกิดไปทำแล้วเป็นอะไรกับเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดี ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ